กะว่าแล้วมื้อนี้บ่นี่ แล้วมื้อนี้บ่
เทในห้องก็ถือว่าแล้วแต่ในห้อง
เฮ็ดให้เพียงให้แน่นเลยนะนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน กลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านสายบุญ บ้านน้องมายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวบัวมาดินใหม่ เฮือนใหม่ของน้อง พุ่นทางช่างเพิ่น ถือว่าเฮ็ดบันไดให้น้องเพิ่นแล้วนี่ พุ่น ใส่น้ำพอเรียบร้อย พุ่น ไปหาทางน้องเพิ่นก่อน เฮ็ดหยังเด้นี่ สบายดีน้องละ
โดย สบายดี
ป้า เฮ็ดหยังอะนะ พุ่น นางสาวนวล
โดย สบายดี
เตรียมพร้อมเรียบร้อย ไผซื้อนี่
กินอยู่
รอบเที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดก่อน ไปเบิ่งทางอันอ้ายช่างเพิ่นนั่นเฮ็ดเฮือนของน้องก่อน
จัดการจัดไอ้นั่นมานี่อยู่ เอาไปเพิ่นวันกี่กระทาใส่ได้อีหล่ะเอ้ย
สบายดีเด้ออ้ายช่าง ถือว่าก่อแล้วเรียบร้อยบัดนี้
เทพื้นบ่
เออ สิเทพื้น ให้ห้องน้ำก็ก่อเรียบร้อยแล้วบ่นะ
เอานะ เอาแค่นอกเอามาเพิ่ม กินเอาอยู่บ่จ๊ะ เรื่องชื่อของข้าวเลยนะ
มาสามคนบ่มื้อนี้
สาม
สามคน
เลยบ่ได้งานเพิ่นชื่อได้บ่สองมื้อแห้งเลย
อืม
เพื่อนเพิดเดี๋ยวก็แห้ง
ว้าพุ่น เปิดน้ำใช้เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
ไฟฟ้า
กาบัดแล้วมื้อนี้บ่นี่ แล้วมื้อนี้บ่
เดี๋ยวก็มองที่
แล้วเนาะ
<laughs>
แต่เทในห้องกันถือว่าแล้วแต่ในห้อง
อืม
เอา แล้วโอ้ยคน เอามือคนมันบ่ได้เอาไร คนผสมมันเป็นเครื่องจักร
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดทำแห้งเฮ็ดได้แหละ เอา
ปกติจักคนนี่สร้างมาครบเบิดนี่
มาบ่เกินใน2-3คนนะ
อ่า
มาก็ได้
มาบ่ครบมาสามคน
เดี๋ยวไปสองเดี๋ยวไปสามเดี๋ยวไปสองเดี๋ยวไปสาม
<laughs> มีงานทางอื่นบ่หรือว่าแบบแบ่ง
แม่มีเวียกเฮ็ดอยู่เอ้า
เอ อพุ่น อืม ใส่หลายเนาะเต็มใบเด้นี่ เตะน้ำมาใส่ ก็เรียบร้อย
เอ้า
งามไว้เลย
นะเป็นบาก็ได้แหละ ก็ได้มื้อนี้กับมื้ออื่น
<laughs>
เอ้า ซื้อมันเพื่อมันใช้บ่ได้ครับ เป็นหาไปยังมัน
เบิดก่อนบ่
เออออกมาเด้อ
ข้างในเด้อ
เข้าในบ่บัดนี้
เอาไหนเลยได้ เอา เอาได้บ่
ก็เจ้าเอิ้นหยัง อ้ายช่าง
ฮะ?
เจ้าเอิ้นหยัง
เอิ้นหยัง เอิ้นอันนี้
แม่น
โอ้ ระดับน้ำ เอ้า เอ้า
กินข้าวแล้วบ่นี่ กินข้าวเที่ยง ยังบ่ทันได้กิน รอกินหมูกระทะ
คู่ สักครู่
รอแป๊บเนาะ
เพิ่นยังกะเกียมอยู่เด้ทางลุ่ม
เออ อันทางบ่าวพัดเพิ่นบ่ได้มาบ่นี่
แต่ว่าบ่เห็นเนาะ บ่ได้มา วาน
หยุด 2 มื้อ เออ พุ้น ค่าหดน้ำเรียบร้อยเนาะ
ขึ้นแลนเลย ชวนไปชวนมาอยู่น้ำนี่นะ ตามลงมา
เอ้า ใช่ ใช่คือกันบ่ห้องนั้นกะ
เอาแต่ในห้องเลยก่อน ที่เทมาแถวนี้ก่อน ได้ไปแล้วบ่ ผมบ่สีแจแล้ว
เรียบร้อยบัดนี้ กอยนี่กอยในเลยบ่นี่
กอยอยู่นอกไปแล้ว กอยอยู่ในบ่เป็น เออ ยังสิลงของเราอยู่เลย
<laughs> เนาะ กำลังจัดพื้นที่ เทพื้น เทพื้น โอ้ ถือว่าไวอยู่ ทางนั้นให้ช่างเพิ่นเฮ็ด ขนาดหยุดได้นี่ ถ้าว่ามาครบนี่แป๊บเดียวได้เนาะ เผลอๆ นี่แล้วมื้อเดียวได้นี่ ถ้าว่ามาครบนี่ เพิ่นเกี่ยวข้าวบ่
เอ๊ะ เฮ็ดเวียกอยู่
เฮ็ดเวียก
เก่ามันขี้คร้านขนเครื่องมา
<laughs>
คนมา คนเมือ <coughs> หลายแนว มาหลายมันก็ มาหลายคนมันก็เครื่องเฮา
ถ้าว่ามีรถใหญ่สบายเนาะ ใช้รถใหญ่รถ อันนี้รถจักรบัดนี้
รถจักรมันแก่ ต่อทีเดียวมันแก่มาแก่มามันแก่
<laughs> ได้อันอยู่ชายได้ขึ้นมาเถาะ ทางเฮือนครัวผู้บ่
เออ ครัวมันใส่
ห้องน้ำได้ซะ เออ เฮ็ดไผเนาะ เฮ็ดสามได้เงินสาม <laughs> คุณโอ้ทางในห้อง
จากเรียนเอาอยู่ที่เราเขาในเรียบร้อย
อืม
สิเทพื้นก่อนบ่สร้างนี่
ต่อไปก็ฉาบ ใส่บานประตู
เลย
ก็ถือว่าอัน น้องไม้เพิ่นก็ ใกล้จะได้ขึ้นเฮือนงามแล้วนี่
นะสาวบัว บายดีเจ้า
สบายดี
เนาะใส่ประตูเรียบร้อยได้เพราะว่าคิดว่า ยังบ่ได้ก่อได้แถวนี้ โอ้เพิ่นก่อพี่แล้ว
อยากไปเบิ่งทั้งห้องนั่นบ่ได้ไปจานวล
มันเด็กบ่
แม่นโลมเลยนี่ อยากไปเบิ่งห้องน้ำ
กดน้ำเด้
น้ำหนักหลายห่านห่าน
โอ้ โอ้โอ้
น้ำหนักหลาย
เดี๋ยว
เราให้อันไอ้ช่างเพิ่นเฮ็ดก่อน คุณ เฮ็ดให้เพียงให้แน่นเลยนะนี่
ดีแบบนั้นเลย ใส่ทางไหนเด้บัดนี้ โอ้ โลกคุณเนาะ ไป
ก็คือข้าวเช้านี่กินมาแต่เฮือนบ่ไอ้เจ้า
กินมาแต่เฮือน
กินมาแต่เฮือน แต่รอบเที่ยงนี่ก็มากินอยู่พี่
นี่
ถือแต่ข้าวมา
เขา
ของกลับบ่ได้ถือ
ถือบางมือก็ถือ บางมือมีก็ถือมือบ่มีก็บ่ถือ
<laughs> มื้อนี้ก็ถือว่า หมูกระทะเนาะ หมูกระทะกินสิ้นดาดอีกแล้วบ่ มักอยู่บ่
อยู่
<laughs> แบบตำให้เพิ่นแน่นบ่นะ
เออตั้งมันแน่นแหละ
อืม เทพื้นก็สิได้แบบได้ฉาบก่อนบ่บัด
เดี๋ยวเทแล้วก็สาบเลย
ต่อไป ก็คืออันนี้เด้ซะ บานประตูเอาไว้ที่หลังบ่
เออ ใส่ เดี๋ยวจะดีด้านเนาะ เพิ่นจะใส่ก่อนก็ได้
ถือว่าไวเด้เนาะ หยุด 2 มื้อบ่อ้ายช่าง
หยุด 2 มื้อ
ไคอยู่ดอกมีไฟเนาะ นิ่งสายไฟมาแล้วก็ในอันเสียบไหลมีไหลก็เป่งน้ำขึ้นมาใส่ ถ้าว่าอันยมสูบเอาแบบคือเฮือนบ่าวพัดเพิ่นนี่นานแล้วเด้เนาะ
ไวแหละ
<laughs>
ว่าไวใช้ เพื่อมันสิโค้ง เพื่อมันสิ
เพื่อสิแน่นว่าแล้วเนาะ
เพื่อที่มันสิได้ น้ำเข้าหลาย มันดินมันเปื่อยใช่ไหม ของเรามันแจกไว้เนาะ มันดินทรายอยู่ละ เป็นดินทรายเจ้าครับ
เฮือนบ่าวพัดเพิ่นบ่
เออ
แต่นี่เป็นแบบดิน
เป็นดินดาบ
ดินหลากดินเหนียวเนาะ
เออ เพื่อมันสิเปื่อยใช่ไหมนั่นนี่
เป็นก้อนบัดนี้
ของเรามันหดเปียกก็ได้เลยนะ ของเราบ่ยาก ใส่ทรายนั่นนี่ก็ได้ ดินทรายเลยของเรา
นี่ก็คือเฮือนครัว โอ้ พุ้น เปิดน้ำใส่เช้านี่บ่นี่
แม่นบ่
จักมื้อได้เปิดน้ำใส่นี่
หาก็เปิดใส่มื้อเช้า
เออ ตั้งแต่นั่นหั่นบ่ ยันว่ามาน้ำได้หลายมื้อเลย
เปิดใส่มื้อเช้า สลายไป หยังก็บ่ได้
เอ้า ทางพี่ล้อขึ้นบ่ได้บ่ คือบ่อยู่ขึ้นทางนี้
ได้
ດຽວໄປເບິ່ງຫຼັງບ້ານກ່ອນເນາະ. โอ้ เฮ็ดเรียบร้อยนี่ มื้อนี้ก็บ่าวพัดบ่ได้มาเนาะ น่าจะรอบแลง ทางบ่าวพัดเพิ่นอันมาหยุมน้ำ หรือว่ามาสูบน้ำใส่อันดิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักเด้อนี่เนาะ โดนบ่นานทางน้องเพิ่นก็สิได้ขึ้นบ้านใหม่ ใช้จักล้อนี่ ฮะ อีกสองล้อ หกล้อต่อสอบหนึ่ง
แม่น หกล้อต่อสอบปูนหนึ่ง นี่ก็ร่มเย็นพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งทางพ่อช่าง อ้ายช่าง ป้า เรียบร้อยห้องนี่ มีแต่อันดอนผสมปูนมาใส่ กวดแบบเฮ็ดให้เพียงเลยนะนี่เนาะ ใกล้สิแล้วได้เด้หลังนี่ <laughs> งานนี่เข้ามาเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดนาอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดนาอยู่บ่
แม่นบ่
เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดบ่ยามนากะ
ผมบ่ได้เฮ็ดนาเลย
เออ
นาปีน่ะเฮ็ดอยู่ก็บ่ได้ มันบ่ได้หลายนาปี แท้บ่ได้เฮ็ด
ช่วงเฮ็ดนาก็หยุดได้นี่เนาะ หยุดบ่ หรือว่าลูกเต้าเฮ็ด
เฮ็ดมันก็บ่ได้เฮิงนั่นนา พวกนาน้อยเดียว
ได้จักร้อยค่ะ
โอ้ย สิร้อยเขาดำ 10 20 ส่งนี่
เออ
ดำมือ
ก็กุ้มอยู่บ่ล่ะ กุ้มอยู่บ่
คุ้มแล้ว ซื้อกิน
อยู่จักคนนะ
สี่คน
มีแต่แบบลูกเต้าหั่นบ่
หลายนาน้อยเดียว เฮ็ดก็มีแต่ไถหว่านเอาโลด บ่ได้ดำเด้
เฮ็ดแบบหว่านสะเลย
เออ
เมียค้าขายบ่ เมียอยู่เฮือน
บ่นะ
มีแต่รอเกี่ยวอย่างเดียวเนาะ จ้างกันบ่เกี่ยวกะ
เกี่ยวบ่
แม่น
ก็บ่ได้สู้จ้าง
มีแต่เกี่ยวเอาเอง
เกี่ยวเอามือเอาเกี่ยวละ
<laughs> เอาละฮะ เฮ็ดหลายก็เมื่อย สำคัญคือว่าไปหาเงินแบบ ซื้อเอา <laughs> เดี๋ยวให้ทางอันอ้ายช่างเพิ่นเฮ็ดต่อเนาะ บ่ได้มาหา ถือว่าเป็นอาทิตย์แล้วสาวบัวกะ มาบัดนี้ก็ทางอันอ้ายช่างพ่อช่างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ ก่อเรียบร้อย แม่พี่น้องเอ้ย ก็คืออีกโดนบ่นานทางน้องเพิ่นก็น่าจะได้ขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่เนาะ เพราะว่าทางอันเฮือนของบ่าวพัดกำลังมุงหลังคา แต่เฮือนของน้องมวยนี่ยังบ่ได้มุงหลังคาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทางน้องมายเพิ่น ตอนนี้ก็ทางอ้ายช่างเพิ่นกำลังทุบให้แน่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำดินให้แน่น อีกจักหน่อยทางอ้ายช่างเพิ่นก็สิได้พักกินข้าวเที่ยงเนาะ จั่งใดก็สาวบัวก็สิได้ปิดคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะ ก็ฝากติดตามสาวบัวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี